สวัสดีเจ้า ท่านผู้ชมในอเมริกาแคนาดา阿拉斯ก้าฮาวายทุกคนนะเจ้าวันนี้ก็ มาพูดคุย หลังจากที่ไม่ได้ออกทีวีมา หลายเดือนแล้วนะคะช่วงนี้ก็มีงานอย่างที่รู้ว่าเจ้างานแปลงานหนังสืองานอย่างตอนนี้หนังสือนะเจ้าแมกกาซีนเล่มสามเฮา เอ่อเดือน เดือนนี้เดือนกรกฎานะคะถ้าก็น่าจะออกต้นเดือนสิงหาเราจะออกสองเล่มนะเจ้าที่ เมืองไทยเมืองลาวเนี่ยก็จะเป็นสองภาษาภาษาไทยภาษาลาว แล้วก็ ของที่อเมริกา จะเป็นภาษาอังกฤษนะเจ้าตอนนี้ทางทางกองบก เปิ้นส่งมาฮื้อ มาฮื้อได้ตรวจสอบนะก็อันนี้ก็คือ สี่สองศูนย์ Hollywood Media อันนี้เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆแล้วก็ของเมืองไทยก็จะเป็นหนังสือแม่มดกัญชา เล่มที่สาม ก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะสองเล่ม ท่านไหนที่อยากได้ก็จองได้นะคะน่าจะสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยหนังสือจะออกก็เป็นปักของเดือนสิงหาคมแต่วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของผมนิดนึงมีคนบอกโอ้โหช่วงนี้เครียดมากหลายคนเจ้าของ business อะไรอย่างเงี้ยผมร่วงอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ เรื่องของผมร่วงผมหล่นเนี่ยก็ตอนนี้ก็เลยอ่ะมาแนะนำง่ายๆของเขามีอยู่แล้วส่วนมากทุกบ้านก็มีอยู่แล้วนะเจ้าก็คือว่าการมักผมแล้วก็การปลูกผม การมักผมก็อันนี้เจ้าเป็นน้ำมันตัวน้ำมันเนี่ยจะเอาไว้หมักผมก็คือว่าหัวเนี่ย มันจะต้องเป็นหัวแหลมอย่างนี้เพื่อที่เราจะได้เอาหัวนี้เข้าไปจนถึงโคนผม น้ำมันเนี่ยหมักผมก่อนที่เราจะสระผม สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมง หมักแล้วก็ทิ้งไว้ ตัวน้ำมันเนี่ยจะต้องล้างออกนะคะแต่ตัวเซรั่มปลูกผมนี้เราใส่ได้เรื่อยๆ อยากจะใส่ตอนไหนก็ใส่ได้เพราะว่ามันมาต้องล้างออกนะเจ้า เนี่ยอย่างตัวเซรั่มนี่ก็ หัวเป็นแหลมใช่ไหมมีตัวล็อกอ่าตัวล็อกอย่างนี้อย่างเนี้ย นี่ก็ไม่ได้สระผมใส่ลังสะก็ได้โอ้ย <laughs> ใส่ลังสะผมก็ได้ใส่ทุกวันก็ได้นะเจ้าเนี่ยก็ใส่ไป ใส่เสร็จแล้วก็อย่าลืมขยี้นะคะเขาถึงไม่ได้ทำสเปรย์เพราะว่า เราต้องทำให้มันจนถึงโคนผมถ้าเกิดว่าเราทำเป็นสเปรย์อ่ะ มันจะติดตามผมข้างบนมันจะคนละอย่าง นะถ้าตาถ้าติดผมข้างบนมันก็จะเป็นประเภทแบบว่าผม เงางามอย่างแบบนี้แต่อันนี้คือการแบบว่า ทำให้ผมเนี่ยแข็งแรงทำให้ ผมนี่มันหล่นน้อยลงเพราะตอนนี้คนมันเครียดผมมันก็หล่นหลายไงใช่ไหมนี่ก็เป็นเหมือนกันถามว่าเครียดไหมก็เครียดไปจะได้น้อยเลยนะเจ้า อันนั้นก็เนี่ยวิธีใส่ส่วนมากก็จะเป็นตรงนี้เนาะที่หล่นกัน ตรงเนี้ยอ่าเพื่อจะปลูกผมตรงเนี้ย คือมันเข้ามาใหม่เวลาใส่เสร็จก็อย่าลืมขยี้นิดหนึ่งนะ อันนี้เป็นสมุนไพรเลยร้อยเปอร์เซ็นต์มาต้องห่วงนะเจ้าเนี่ย ใส่เสร็จแล้วก็ขยี้ขยี้เบาๆเจ้าใจมือนะไม่ใช่ใจเล็บก็ค่อยๆขยี้ไป แล้วใส่ให้มันทั่วหัวเจ้า ใส่ได้ทุกวันเลยนะเจ้าวันละครั้ง ไข่ที่แบบหล่นเยอะๆก็วันละสองครั้งก็ได้อะค่ะก็ใส่ไป เนี่ย เนี่ย มันบ่มีสารเคมีมันก็เหมือนสมุนไพรนะเจ้า เนี่ยใส่แล้วก็ค่อยๆขยี้ขยี้ไปอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยใส่ได้ทุกวันก็คือว่า ถ้าเป็นตัวเซรั่มปลูกผมอันนี้ นะเซรั่มปลูกผมเนี่ยใส่ได้ทุกวัน ไม่ต้องล้างออก แต่ถ้าเป็นน้ำมัน น้ำมันแบบนี้นะเจ้า ใส่เฉพาะตอนก่อนที่เราจะสระผม หลังจากที่ใส่แล้วเราต้องล้างออกเนาะก็เลยมาฝากไว้ว่ามันมีสองอย่างนะเพราะว่า คนก็ถามกันหลายเนาะช่วงนี้ก็คงจะเครียดแบบหลายคนที่สูญเสียธุรกิจโดยเฉพาะช่วงโควิดเครียดบางคนก็ต้องกักตัวอยู่บ้านสูญเสียธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวนี่ถูกปิดหมดเอเจ้าก็มีปัญหา เรื่องของผมหล่นความเครียดเนี่ยทำให้ผมหล่นเยอะมากเนาะก็เลยมาฝากไว้เป็นสมุนไพรทั้งสองอย่างเจ้า ส่วนมากก็มีในบ้านถ้ามีปัญหามีคำถามอย่างก็โทรเข้ามาสอบถามที่ Good Idea ที วี ได้นะเจ้าเบอร์โทรฟรี หนึ่ง แปด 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 หก สาม สี่ ห้า หก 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 หรือว่า Facebook ก็ Good Idea ที วี แฟนคลับนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า